คุณค่ะ แฟนเพลงต้นข้าวจ๋า อะไรเบี้ยว มงกุฎเบี้ยว นึกว่าหน้าม้า หน้าม้าหนูแตกแล้วอะ ทำไงดีคะ ตอนนี้หนูมีเรื่องจะเล่านะคะ ตอนหนูอยู่ในรายการดวลเพลงใช่ไหมคะ พี่ทีมงานเขาก็จะถ่าย เขาเรียกว่าอะไรคะ บันทึกเทปอะแล้วทีเนี้ยพอแบบถึงเวลาพักใช่ไหมคะ หนูคนอื่นเขาก็จะได้ไปกินข้าวกัน แต่หนูอะค่ะต้องไปอยู่ห้องแต่งตัว แล้วก็ต้องคอยเซตหน้าม้าใหม่ตลอดเลยค่ะ ทุกเทปเลย แล้วพี่เขาก็บอกว่าต้นข้าว อย่านอนสิลูก หน้าม้ามันจะแตก <laughs> วันนี้หน้าม้าแตกเรียบร้อยแล้วนะคะทำไงดี หน้าม้าแตกแล้ว นี่ อะไรนะคะ หน้าม้าแตกก็น่ารัก ทำอย่างนี้น่ารักไหมคะ ขยับตัวก็น่ารัก <laughs> ทำอะไรก็น่ารักในสายตาพ่อแม่นะคะ พ่อแม่จ๋า หนูได้มีโอกาสนะคะ มีโอกาสนั่งพูดคุย คุณปู่มานิตนะคะ ประธานบริษัท 4S Thailand นะคะ คุณปู่บอกว่า เราจะมีวันนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีแฟนเพลง เราต้องรัก แล้วก็เคารพ แล้วก็ให้เกียรติแฟนเพลงเสมอนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนเพลง เราก็ไม่มีทางมายืนอยู่จุดนี้ได้นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ นะคะ วันนี้ต้นข้าวขอขอบพระคุณนะคะ แฟนเพลงทุกๆท่าน ไม่ว่าที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ช่องต้นข้าว Official นะคะ ตอนนี้เกือบ 20,000 คนนะคะ หนูต้องขอกราบสวัสดีนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆช่องด้วยนะคะ แฟนเพลงที่อยู่ที่นี่จ๋า ปรบมือให้แฟนเพลงที่อยู่ทางบ้านจ้า ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลย เส้นทางสายนี้นะคะ คุณปู่มานิตบอกว่า ถ้าเราทำตัวดี มีความสม่ำเสมอ กตัญญูรู้คุณ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด บนเส้นทางสายนี้นะคะ ถ้าหนูสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ ก็จะสามารถเดินแล้วก็อยู่บนเส้นทางสายนี้ได้อีกต่อไป ฝากพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลง ว่าถ้ารักต้นข้าว ก็ต้องไม่ให้ต้นข้าวชนะใครนะคะ ไม่ต้องให้เป็นที่หนึ่งเหมือนเดิม เป็นที่หนึ่งในใจพ่อแม่ก็พอแล้ว ถูกไหมจ๊ะ อะไรนะคะ คิดบวกเสมอค่ะ เป็นแฟนเพลงต้นข้าวต้องคิดเชิงบวกนะคะ วอร์มคอรอกันเลย เพลงอะไรคะ เพลงอะไร ใช่เหรอ สาวนาสั่งแฟนไปกันเลยจ้า เอาให้ดังลั่นทุ่งไปเลยนะคะ เพลงประจำคอนเสิร์ต หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบางนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคลั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงขัว เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามหัว ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บน พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยกันขอบคุณค่ะ คุณพ่ออย่าเบียดคุณแม่ ขอบคุณค่ะ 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 จำได้ ขอบคุณค่ะ หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องมักนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน ขอบคุณมากค่ะ